อ่ายกขึ้นครับ ยกขึ้นเดี๋ยวถ่ายรูปให้ครับ โอเคครับผมสวยงามเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์
เดี๋ยวเดี๋ยว ฮะเอาได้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 นะความสุขของเราปะ
ครับผม
หนึ่งสอง
ครั้งแรกเลยเนี่ย
ได้ โอเคครับ อ่า
กดกดกดนะ
ขอให้สนุกนะครับ
ครับผม
อ่ะยกขึ้นไว้ครับ ยกขึ้นไว้ เดี๋ยวรอป๋าเดี๋ยวรอป๋าป๋ากำลังขึ้น อ่ะซอรออยู่วะอ่ะซอขึ้นมาแบบนั้นเนี่ยไหม
เกี่ยวยังไม่
อ่า เออ อ้าวป๋าหันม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 าเข้ามาเข้ามาคู่กับน้านุ่นตอนเราโยกอ่ะไม่ต้องเอาลงเร็วหรอก ครับโอเค อ่าไป สวยงาม
พาผมมาตก
อ่าอ่าเดี๋ยวผมปลดให้ครับผมปลดให้
ครับผม โอ้โหไทยเหมือนอย่างนี้เลย
นี่
ว่าแล้วทำไมลุงอยากมาตกจังอยากมาตกจังเนี่ย
ปะ ป่าเข้ามาไม่นับนับนับไม่กี่ทุกมา
ลูก อามต้องมาถ่ายคู่กับป้าเนี่ยมานั่งคู่
อืม ไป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 
เนี่ยพี่พี่เขาเขาถ่ายให้เดี๋ยวเดี๋ยวถอดถอดถอดแมสก่อน
นั่งเลยนะ
อ่ะยกขึ้นไว้ครับ ยกขึ้นไว้ เดี๋ยวรอป๋าเดี๋ยวรอป๋าป๋ากำลังขึ้น อ่ะซอรออยู่วะอ่ะซอขึ้นมาแบบนั้นเนี่ยไหม
เกี่ยวยังไม่
อ่ะ เออ อ้าวป๋าหันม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 าเข้ามาเข้ามาคู่กับน้านุ่นปลาตัวเดียว ยกขึ้นให้ไม่เห็นปลาตัวที่สี่อ่ะ ยกให้จับข้างล่างด้วยครับจับข้างล่าง จับตะกร้าไอ้จับนี่ อันนี้ไม่ไม่จับตะกั่วขึ้น จับตะกั่วให้มันเป็นพวงมาลัยอ่ะ
ไก่น้องการ
อ่านั่นแหละห้าตัวนั่นแหละ นั่นแหละให้เป็นพวงมาลัยอย่างนั้นแหละอ่ามองครับแจ๋วความสุขของเราครับ แจ๋วครับ โอเค เยี่ยม โอเค สวยงามนู่นน้องเอ็มนู่น อืม อ่ายกขึ้นครับ ยกขึ้นเดี๋ยวถ่ายรูปให้ครับ โอเคครับผมสวยงามแจ๋ว
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์
แจ๋วแจ๋ว ฮะเอาได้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 นะความสุขของเราปะ
ครับผม
หนึ่งสอง
ครั้งแรกเลยเนี่ย
ได้ โอเคครับ อ่า
กดกดกดนะ
ขอให้สนุกนะครับ
ครับผม
เอาเอาเอาหนักเท่าพวงเมื่อกี้ไหมเฮ้ยพันอีกแล้วพันอีกแล้ว เวลาเราเราโยกครับดูด้วย สายเอ็นอ่ะ มันจะพัน ไอ้นี่ พี อี ไง อ่า มันชอบพันอ่ะ โยกครับ ตอนเราโยกอ่ะ ไม่ต้องเอาลงเร็วหรอก ครับ โอเค อ่าไป สวยงาม เอาให้หายอยาก อ่า เอาให้หายอยาก
อันนั้นลิ้นมันหลุดอะไร
ไม่ใช่ครับปลาไม่มีลิ้นครับ ปอดครับ
โอ้
ครับ
พอเขาจะดูออกจากปาก
ป๋าเหลือเบ็ดตาเดียวก็พอแล้วมั้งป๋า
ปั่นขึ้นมาไวก่อน อะไรนะ
<laughs> ป๋า
ปั่นขึ้นมาไวก่อนมัน
เดี๋ยวคันก็ล่วงน้ำเอาไปล้างน้ำอีกแล้วนะ โอ้ยนอ เอาแต่ปลาน่ะโยนคันทิ้งน้ำนี่ น้องเอ็มเหมือนเดิมเหรอใช้เหยื่อกุ้งเหมือนเดิม <laughs> เอาเอารักเดียวใจเดียวนะเหยื่อกุ้งอย่างเดียว อ่า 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 เป็นคันมันแข็งด้วยนะมันเป็น คันใหญ่อ่ะอุ้ยแถแถนู่นโอ้ย อ่ะดึงเข้าไปครับดึงเข้าไปดึงเข้าไปเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้จับตรงเนี้ยไป ครับจับตรงนี้เข้าไปเดี๋ยวผมปลดให้ครับ อ่า
หมุนเข้าไปก่อนนะ
อ่า ไม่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 ต้องหมุน
ครับผม
ป๋าต้องคลาย
อืม
เออ เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้พอดีป๋าเขาตื่นเต้นนะครับ นี่ความสุขของเราเนาะป๋าเนาะ
ครับผม
อ่าใครจะว่าอะไรไม่สนเรามาตกปลา
ใช่ครับมีความสุขแล้วชื่นใจมากเลยวันนี้ได้มาเนี่ย
<laughs> เออ ครับ
สุขจริงๆ
ตื่นเต้นเหมือนอย่างที่คิดไว้ไหม
สุข อย่าไม่ไม่ได้คิดอย่างที่ไว้เพราะกลัวมันจะไม่มี
กลัวจะไม่มีแล้วพอมาตกแล้วเป็นยังไง
ใช่ โอ้โหสุดยอดมากเลยโอ้โหไตเก่งมากเลย
อ่าอ่าเดี๋ยวผมปลดให้ครับผมปลดให้
พาผมมาตก ครับผม โอ้โหไปเหมือนอย่างนี้เลย
นี่
ว่าแล้วทำไมลุงอยากมาตกจังอยากมาตกจังเนี่ย
ป่า ป่าเข้ามาไม่นับนับนับไม่กี่ตัวแล้ว
ครับ
<laughs> ลุ้นกันต่อครับลุ้นกันต่อ ไม่ดิ้นเลยปลาเก๋าเปล่า เขาขาวมาแล้วครับโหตัวใหญ่โอ้ย อุ้ยน้องเอ็มนู่น โอ้ย เดี๋ยวปลดได้ไหมครับปลดได้ไหม อ่า ไอเนี้ยครับตอนเราปลดปลดปลานะนะดูดูตรงแก้มมันด้วยนะครับว่ามันสะบัดตรงแก้มมันคมนะครับนะผมจะบอกอันนี้นี่นี่นี่ตรงนี้
ตรงนี้เนาะอ๋อ
ครับ ตรงเนี้ยแก้มมันคมนะครับนะอย่าให้มันสะบัดได้ถ้ากำปลาต้องกำให้แน่นอย่าให้มันดิ้นได้นะครับ มันสะบัดพัวนะยิ่งกว่ามีดโกนเลยนะครับ
มีผ้าไหมมีผ้าอยู่ตรงนั้นอ่ะสีดำๆอ่ะ
นะครับเราเราต้องเราต้องเซฟ
แต่มีตะกร้าอีกใบไหมอ่ะ เอ็มโยนไม่ถึงเดี๋ยวมันจะเลอะ
เอามามาขึ้นมาเอาซะ
ไม่ใช่เหรอ
เอาซอปิดไว้หน่อยก็ได้นะกลัวซอตกอ่ะ
ไม่เป็นไรเฮ้ย
น่าเออไม่เป็นไร
หางบัว
หางบัวหางบัวตัวใหญ่
เหรอ หางบัว
ไปข้างหลังป๋าเขาเรียกอะไรอ่ะน้องการ
โอ้ย ไหวไหมเนี่ย
ปล่อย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 ครับปล่อยปล่อย
ขออะไร
เอาขึ้นมาใหญ่ไม่ใหญ่ นั่นแหละครับเข้าล็อกแบบนั้นแหละ อ่า สบายแล้ว
แม่
เรียบร้อยหลุด
ฮะ นั่งขนาด
หลุดชัวร์
เฮ้ยหลุดมั้ย หลุดเนาะ
หลุดหลุดแล้วก็ต้องเอาขึ้นมาแล้วครับนุ่มมันพันปลายพันปลายไกล ครับเวลาเอาลงอ่ะเราอย่าวัดครับ อ่าหมุนหมุนครับอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามือใหม่ก็แบบนี้แหละไม่เป็นไรครับ หลุดเอาใหม่ไม่เป็นไรหรอก
ไปไหนออก
ครับ
ทีนี้ที่ไม่หลุดนะ
ฮะ ไม่รู้เลยมันไม่ดิ้นแล้วอ่ะ
เออ
น่ะ
วางเปล่า
นั่นน่ะหลุด
เฮ้ยยัง เหลือตัวเดียว
<laughs> ปลาสังเกตง่ายๆครับมันมันมัน
เฮ้ยมันหลุดได้ไง
อ่ามันรุดอืม
โชว์เลยเหรอเนาะ
นี่ ถ้าเบ็ดมันลาเราต้องบีบเข้าครับนะดูสังเกตเบ็ดเราด้วยพอติด
อ๋อ
บ่อยๆเข้ามันจะลา
มันจะมันจะนี่เนาะมันอ้าว
อืม โอ้ปลาไซส์ใหญ่ไว้วันนี้วะ
ไม่มีเหยื่อจะลอยแล้วเดี๋ยว
ปลา พวงแรกก็ห้าตัวแล้วเนาะปลาเนาะมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
น้ำน้ำนั้นนั้นนะ
ครับผมได้ได้ได้
น้ำเขามาอยู่ในนั้นนะ แต่วันนี้ไม่มีไอ้นี่มาไอ้ไก่ไอ้ไอ้นี่ไม่มีมา
บรรยากาศ อ้าวลืมมองคันน้องเอ็มเขา
พันเทพพันเทพ
คันเทพอีกแล้ว
โอ้
เรียกพันเทพมา
<laughs> พกปลาสะดวก โอ้โหสิบสองฟุตอ่ะอายอ่ะ
เพิ่งเห็นนั่นน่ะ
ฮะ
เพิ่งเห็น
สิบสองฟุตอายอ่ะ
ตัวเดียวก็เอาไปแล้วนานนี้
สิบสองฟุตอันนี้ฟุตเดียว ปลาบางตัวเดียวก็เอาขยันเก็บ
เอาขนาดไหนสองตัวร้อยที่
โอ้ยไม่ปลามันมันคันมันแข็งไง
มันแข็ง
action มันไม่ได้เหมือนที่เราตกเมื่อก่อนไงใช่ไหม
บอกแล้วทำ
อ่าเนี่ยเนี่ยจะต้องของอาซ้อเนี่ยเนี่ย action
เห็นกับเขาอุ้ยกางเกงตูดขาดแล้วอ่ะ
ต้องเป็นแบบนี้ อันนี้มันสำหรับปลาใหญ่แล้วครับไม่เป็นไรใช้ได้เหมือนเดิม
ปิดได้ไหม
เราวัดเบาๆอ่ะมันก็เหมือนมันแรงอ่ะไม่เป็นไรหรอกเรา
นะ ปิดข้างนี้ได้เปล่า
มาแบบไหนเราก็ใช้แบบนั้นแหละ ครับ
ปิดได้เปล่า
ไอเนี่ยกระเบื้องหลุดไปแล้วเหรอป๋า
ใช่
อ้าวยิบหาย
กระเบื้องอ่ะไปแล้วเนี่ย
หลุดไปแล้วนี่
ใช่
สงสัยชนเมื่อกี้อ่ะ
อ่าคงอยู่ในนี้แหละ
ในบ้านเขาชน
ไม่อยู่แล้วล่ะคงไปแล้วล่ะ
โอ้นี่เพิ่งซื้อมานั่นเนี่ย
เออแม่ไปติดเอาเอานี่ใส่ใหม่แล้วเอากาวตาช้างหยอดใหม่
ซื้อมาไปลงไฟปลาใหญ่ ไปเปลี่ยน ไม่เดี๋ยวเปลี่ยนหัวไฟใหม่
อืมดูดิแป๊กแป๊ก
นี่หน้าสงสัย
ครับเปลี่ยนใหม่อ่ะสามสิบบาท อ่าทีนี้อยู่ครับทีนี้อยู่ ครับ ครับ อ่าไอเนี่ยครับเดี๋ยวเราเราหมุนหมุนเนาะหมุนเราเราดูตัวนี้ด้วยนะครับมันชอบคายนะ
อ๋อ
เนี่ยเราต้องคอยดูตรงนี้ด้วยครับมันชอบคายแล้วลอกมันจะหลุด
เอ๊ะมันเอ๊ะมันจะหลุดอีกแล้วมั้ง
ครับไม่ไม่เราก็ค่อยค่อยๆจับดูว่าหมุนมันชอบตีกลับเป็นบางตัวไม่ใช่ทุกตัว
โอ้ยมันหลุดอีกแล้ว
ฮะ
ผมว่ามันหลุดอีกแล้วมัน
เออไปแล้วล่ะ
เอ๊ะมันหลุดได้เนาะ
อืมเบ็ดลาแล้ว เบ็ดลา
ปิดตัวเองไม่ได้เรื่อง
เบ็ดเบ็ดลาไงเบ็ดมันลาแล้วดัดเอาดัดเอาดัดเอา
มีตัว
พอมันติดติด
ว้ายอะไรวะ
โอ้ยสลิดน้องเอ็มอย่า
ระวังนะลูก
มานี่ชอบเดี๋ยวตบให้ดู
ไอ้หลังท้ายเรือเป็นไงวะเงียบกันเว้ย
สอนนั่งได้นะผมปิดให้แล้วนะ
อ่าได้มันตะปู
เอาโต๊ะไหมเอาโต๊ะเดี๋ยวผมเอาโต๊ะให้
อ้า
เดี๋ยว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 โดนปะ
ลอง
โอ้พีด้วย
ตัว ฮะ เอากันใหญ่เอากันใหญ่ อ่ะสอผมเห็นอยู่นะเอาไม่เอาขึ้นเหรอจะเอาพวกเหรอ <laughs> หาเหยื่อให้ผมก่อน เรียบร้อย หาเหยื่อเขียวไม่มีเลยมีแต่ตัวใหญ่ โอ้ยปลาแต่ละตัว ที่ต้องการจะเอาเหยื่อทำไมมันหาไม่ได้อ่ะ น้องเอ็มอะไรปลาเก๋า เออ
ตัวเท่ากัน
เออ โอ้ยปลาล่อแล้วปลาเก๋า ว้าว้า โอ้ยอ่ะ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ยาวๆครับยาวๆ เอาแล้วครับ ไม่ใหม่แล้วครับเห็นไหมไม่ยากเลยใช่ไหมเริ่มแล้วทีนี้ไม่ไม่ยากแล้วครับยากแต่ที่แรกเลยเราไม่เป็นไงพอเป็นแล้วก็สบายครับอ่า ครับ อ่า พยายามล็อกคันให้แน่นอย่างเดียวครับ แล้วก็ตัวที่ผมบอกที่ว่าค่อยๆจับเดี๋ยวเผื่อมันจะคายชอบคายเอ้ย เรียบร้อย
ยัง
ฮะ
ยังอยู่
เอาตัวไหนมาเนี่ย
เขาให้มา
อ๋อ
ให้มาตก
อุ้ยเหลือง เอ้ยสอยดูดิสอยดูตัวต้องการเนี่ย อ่าถ่ายรูปเฉยๆแล้วเราก็จะปล่อย อืมอ่าเอาปล่อยเลยปล่อยเลยเดี๋ยวถ่ายถ่าย ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานไงไว้เราปล่อยจริงนั่นน่ะใส่ตะกร้านั่นน่ะ <laughs> เจ๋วเฮ้ยนี่นี่ของผม <laughs> ตอนกลับกราบท่านน้ำป่าลุงบอก เอาครับชมกันยาวๆได้ไหมครับครีมอยู่ข้างหลังอ่ะครีมอยู่ข้างหลังอ่ะ อ่าบอกหน้าเขาลูก ดัดเบ็ดให้น้าเขาด้วยนะลูกนะเดี๋ยวหลุดอีกนะ ดูกันต่อครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆไว้ เนาะ อยู่ไหมน้องเอ็ม ไหวไหมน่ะคันสิบสองฟุตอ่ะ
คันจิ๋ว
<laughs> เออเรียบร้อยหลุด นู่นอยู่กับป๋านู่น นู่น นู่นซอขึ้นแล้วนู่น
ว่าจะไปช่วยปลดลืมไปเป็นกุ้ง
เป็นกุ้งไง อ่าเรียบร้อยหลุด อืมโอ้โหปลา โอ
ดูไซส์
้ ไซส์อ่ะ อืม
หลังเรือได้เยอะไหมหลังเรือ
เต็มถังแล้วป๋าบอก <laughs> นี่ครับเหยื่อเทพเรานะครับเป็นเหยื่อลูกปลานะครับวันนี้ปลาอย่างชอบเลย นะครับมีเยอะครับ บรรยากาศ นะครับ
มานี่อาม
มาก
อามต้องมาถ่ายคู่กับปลาเนี่ยมานั่ง
อืม
มา
คู่
ไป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 
เนี่ยพี่พี่เขาเขาถ่ายให้เดี๋ยวเดี๋ยวถอดถอดถอดแมสก่อน
นั่งเลยนั่งเลย
ยังไม่เห็นหน้าใช่ไหม
อืมครับผม
ยองยองยองเลย
ขยอง
มี
ผู้
กล้องด้วย
ผู้จัดการสั่งนะ
ผู้จัดการกองหนึ่งสอง แม่ไม่ถ่ายหรือเอาไปไหนแล้วล่ะ
โอ้ป่า
ไปล้างมือแล้ว
เอาไปเยอะๆอย่างงี้จะไปทำอะไรเนี่ยป๋า ฮะ
เฮ้ย
เอาไปทำอะไร
หยิบขึ้นมาดิ
เออไอตัวยาวๆตัวยาวๆ
เออพี่อาร์มด้วยพี่อาร์มอ่ะโอเค
จะไม่ไหวแล้วกูจะนั่งไม่ไหวแล้ว
หนึ่งสองสาม
โอเคครับ